เหรอวะ ดูมอเตอร์ไซค์ไม่รู้จะ
ดู ดู ดูนี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่อยู่ ตอนนี้อยู่จุดเกิดเหตุนะ คลองแขวงกลั่นนะครับ ดูนะฮะ บนรถไฟวิ่งแล้ว วิ่งผ่านมานะครับ จุดนี้อ่ะ ผ่านมาไล่เรื่อยฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่น่าถ่ายไว้อะ
มันจะชนเราเนี่ย ไอ้เหี้ย ถ่าย
ใช่พี่ กูถ่ายอยู่ ไม่ชนเราเหรอ
โอ้ ใจหายวาบเลย ขนาดโบกโบกแล้วว่าหยุด หยุด หยุด ตาย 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 ตาย
ไม่มองจริงๆ เลย
ใจหายแวบเลย
ในกล้องอ่ะ มันก็ค่อยๆ กระดึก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  เนี่ย อย่างเงี้ย ไอ้ห่า เห็นรถไฟแล้วน่ะ ขึ้นไปปวดขา